ดูดวงระหว่างวันที่ 13-19 พฤศจิกายน 2566 ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม หลายเรื่องที่ตั้งใจจะทำ แต่ไม่ได้เริ่มทำในช่วงที่ผ่านมา ด้วยหลายเหตุผล แต่ในช่วงนี้ อะไรๆก็เป็นใจให้ท่านสามารถทำได้อย่างสะดวกมากขึ้น จึงควรใช้เวลานี้ให้เต็มที่กับเรื่องต่างๆ ทางด้านการเงิน อย่ากังวลมากเกินไป กับสิ่งที่ยังไม่ได้มา แต่ขอให้สบายใจว่าไม่นานเกินรอก็สมหวังกับเงินก้อนส่วนนี้ ทางด้านโชคลาภมีเข้ามาหาท่านเอง โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม โดยบุคคลบางคนที่เข้ามาชักชวนท่าน ทางด้านการงานได้เริ่มสิ่งใหม่ๆ ที่จะเป็นผลงานชิ้นสำคัญให้ท่านได้รับความนิยม และยอมรับจากฝ่ายต่างๆอย่างเต็มที่ ซึ่งจะช่วยให้ผู้สนับสนุนท่านให้ความสนับสนุนที่มากขึ้นอย่างชอบธรรมทางด้านความรักสมหวังกับสิ่งที่หวัง แม้จะไม่เป็นไปอย่างที่คิด แต่ก็สามารถปรับความรู้สึกที่มี ให้เข้าใจกันได้อย่างลงตัว ทางด้านสุขภาพ มีแต่โรคประจำตัวที่เกี่ยวกับระบบไหลเวียนของเหลวในร่างกาย บางอย่างที่มีส่วนเกินทำให้ส่งผลต่อเนื่องในอนาคตถึงความผิดปกติในเรื่องอื่นๆตามมา ซึ่งต้องควบคุมให้มากกว่าเดิมก่อนที่จะสูงเกินไป